สวัสดีช่วงสายๆ จ้า แดดออกเด้เนี่ย แดดออกสวยงามเลยล่ะมื้อนี้ แดดดีดีดี บรรยากาศดีขนาดเลย บักหล่าก็นอนอยู่นั่นน่ะ น้องจุนก็มานอนอาบแดดอยู่นี่ เป็นหยังคืออาบแดดครับ เป็นหยังลูก น้องจุนอาบแดดครับ โอ้ย คือเฮ็ดหน้ามุ่ยแท้ลูก หน้ามุ่ยหน้ายากแท้ อย่าบอกเด้อว่าแพ้อีก ขึ้นผื่นอีก ยังหาแนวให้กินยากอยู่ลูกชายน้อยจ้ะ ไหนแบเบิ่งหูหนูแหน่ ไหนเบิ่งจักคราวแหน่หูน่ะลูก มันเป็นได นี่ก็หูก็เพิงๆ อยู่นี่ หูนี่ก็พิการไปเทื่อนึงแล้ว พองจนว่ามันก็ขึ้นรูปบ่ค่อยสวยงามปานใดดอกค่ะ มาจิกๆ โอ้ย บักหล่า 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 กุ้มหลาย กุ้มใจหลาย บักหล่าน้อย นอนอาบแดดจ้า อาบแดดเขาจะได้ขน จะได้รับวิตามินดีแม่นบ่เขาเอิ้น บำรุงกระดูกให้เงาะนั่นล่ะ ให้เพิ่น อีหล่าก็อาบแล้วพุ้นน่ะ อีหล่าอยู่พุ้น อีหล่านอนอยู่ฮ่ม อาบแดดคือกัน อาบเมื่อกี้ละ แล้วก็มาเข้าฮ่ม เป็นไดลูก สาวแดง สาวแดงน้อย บ่แดงน้อยหรอกค่ะ 12 ปีนี่ละ <laughs> ผู้เฒ่าน้อยแล้ว ก็สิ หน้าตาร่างกายก็สดใสสวยคือเก่าอยู่ แต่ว่าข้างในก็สิคือผู้เฒ่าบ้านเฮาล่ะจ้ะ ก็สิมีบ่สำบายแหน่ตามประสาของหมาเฒ่าคนเฒ่าคือเฮานี่ล่ะจ้ะ สิพาเข้าข้างในดอกเทื่อนี้ ไปหาเตรียมกินกาแฟคาปูชิโน่ก่อนจ้ะ ฝั่งนี้ก็เบาะไอ้แดงล่ะ ไอ้แดงไอ้จุนทั้งสองคน ทั้งสองตัวเพิ่นล่ะ นอนนั่นนอนนี่เนี่ย เอาได้ยินแต่เสียงนก มื้อเช้ามาเล่นน้ำจวกๆ อยู่ จะไปไสล่ะ นกก็พอนกจ้ะ ไฟก็บ่ทันได้เปิดเด้อค่ะ มืดอึมครึมอยู่ ไปจ้ะ ไปโต๊ะอาหารเฮาพุ้นล่ะ สิไปเฮ็ดคาปูชิโน่ นี่ก็เฮ็ดไว้แต่เมื่อคืน ล้างไว้แต่เมื่อคืน <laughs> บ่ทันได้เก็บ <laughs> คว่ำก็คว่ำไว้แบบนี้ล่ะ เดี๋ยวค่อยสิเก็บเนาะจ้ะเนาะ พอดีสิมากินอาหารเช้าจักคราว ก็เลยต้องเฮ็ดคาปูชิโน่จักหน่อย กาแฟที่เหลือตั้งแต่เมื่อวาน ก็เก็บไว้เพื่อการเป็นการประหยัด พุ้นนะ อันนี้ก็คือเก่าอยู่จ้ะ บ่ทันได้กินง่ายอยู่ ว่าสิผัด บ่ทันได้ผัดนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดกาแฟกัน เมื่อย กาแฟนี่ตั้งแต่เมื่อวานจ้ะ ก็สิมาเฮ็ดคาปูชิโน่ อุ่นเอาจ้ะ อุ่นเอาซะหน่อย โอ้ย สิเอานี่ไปเสียบจักคราวก่อน โทรศัพท์ไปเสียบเนาะจ้ะเนาะ มันก็ค่อยต้องค่อยๆ เนาะ <laughs> คุณหลานก็มาเองแม่อยู่ โอ้ย มันเจ็บไปเนาะ ตั้งบ่อย่างแฮง ปูกระดาษไว้ เพื่อได้กินเนาะ แก้วคาปูชิโน่ มืดอึมครึมอยู่นะจ๊ะ เห็นบ่เนาะ ความมืดก็มาไกล โอ้ ต้มโดนโพดซะละ กาแฟจ้ะ กาแฟ กาแฟคาปูชิโน่หอมห่วยๆ นมจ้ะ เอานมใส่ขวดนี่ไว้ เมื่อมันเหลือก็เลยใส่ไว้ เอาจักหน่อยจ้ะ พอดีพอดี โอ้ย จะสิกินกันหยังดอกเนาะ เจ็บหลังเจ็บแอว กินน้ำเย็นจักแก้วกัน เช้ามาบ่ทันได้กินน้ำเย็นเลยจ้ะ โอ้ย แก้วกะมืดอึมครึมอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> แล้วแต่บรรยากาศเด้อเดี๋ยวนี้ กินน้ำก่อน กินน้ำแล้วก็สิเฮ็ดกับข้าวให้เด็กน้อย บ่ทันได้ไปซื้ออิหยังให้กินอยู่ สิเอาหยังให้กินเนาะ จูนกินอิหยังดีอ๋อจิ หึ เอาทูน่าใส่ผสมให้กินดอก โอ้ย มีแฮง มีแฮง น้ำเย็นจ้ะ น้ำเย็น คาปูชิโน่ เดี๋ยวจะทำให้ดู จักสิเห็นบ่ดอกค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ คาปูชิโน่ เทนมใส่ละจ้ะนี่ ตีฟองเอา คิดว่าน่าจะได้แล้วจ้ะ โอ้ย เหี่ย ฟองหยดติ๊กๆ เลยจ้า เห็นบ่ คือบ่ชัดจักหน่อยเนาะ <laughs> เหี่ยเบิด <laughs> เดี๋ยวเบิ่งจ้ะ เทลงไปนี่แหละ สิให้เบิ่งเด้อค่ะ มาจ้ะ มาเบิ่งนำกัน ก็สิออกแบบนี้แหละจ้ะ ฟองๆ คาปูชิโน่ทำเอาอยู่ที่บ้านนะคะ <laughs> เฮ็ดเอาค่ะ ยามเช้า ใส่อันนี้เอา <laughs> ตีเอาของโบราณจักหน่อย นี่ล่ะค่ะ ไปบ้านจ้ะ โอเค โอ้ย น้ำตาลก็หมด ใส่น้ำตาลก่อนจ้ะ โอ้ย กล้องก็มืดๆ ครึมๆ นะคะเนาะ จริงๆ มันต้องใส่น้ำตาลสีบราวน์ด้วยค่ะ น้ำตาลสีอินตรากาเล่นั่นแหม น้ำตาลนะ เขาเอิ้นน้ำตาลหยังฮะ น้ำตาลบ้านเฮานะ น้ำตาลสีแดงแหม น้ำตาลแดง บ่มีก็บ่ได้ไปซื้อมา ใส่สีขาวเอา โอ้ย เหี่ย น้ำตาลจ้ะ หกแท้เนาะ เอาบ่เห็นกันนะ กล้องแบบ เว้ย เนาะ สิทั่วไปถิ่มมันจากกล้องเลยเด้ เนี่ยบ่ค่อยเห็น เม็ดเขา อันนี้ก็คล้ายๆ เหมือนนางเล็บนั่นแหละเนาะ เอามากิน แยมอยู่ไสหนอ ไปเอาแยมกันจะข้าว สอนไปใส่แยมจะข้าวกันนะ จากกันแยม กินกลับมาเลย มาเลยจ้ะ โอ้ย มาเลยจ้ะ จุนครับ แม่กินข้าวนะลูก กินคาปูชิโน่ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งผสม เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งเด้อจ้ะว่าฟองมันขึ้นดีคือหยังนี่ เดี๋ยวสิพาไปเก็บผัก ตัดผักเบี้ยใหญ่มาลวกกินกับปลาแดกบอง <laughs> จุนครับ ไปไหนล่ะเนี่ย ว่าสิตัดหญ้าอยู่มื้อนี้แม่จ้ะ สิพาไปตัดหญ้าพร้อมพุ้นล่ะ เบิ่งก่อนบ่ เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ ฟองมัน ให้เบิ่งไกลๆ เนาะค่ะเนาะ ฟองมัน หอมหวานจ้ะ กะใส่กาแฟของโมกะเฮ็ด กะสิแซ่บ ข้าวแห้ง <laughs> เอา คือจะเป็นนั่นแล้ว เฮ็ดจั่งใด๋ซั่นนะ ก็สิกินตั๊ว สิเฮ็ดจั่งใด๋ ตักออก ของเจ้าของโลดจ้ะ ซิมซ้อนแล้ว ลืมบ่ได้หาซ้อนมาพร้อม ฟ้าวค่ะ ฟ้าวนำเวลาอัดก็ฟ้าว ฟ้าว จักสิฟ้าวไปไส ฟ้าวซุอย่าง อาจารย์กินอาหารเช้าแซ่บๆ ค่ะนะ ใส่แยมนะจ๊ะ แยมสตรอ ลูกพรุนติ แยมลูกบอกท่านบ่ ลูกพรุนน่ะ ใส่ลูกพรุนค่ะ ลูกพรุน บ่ได้เฮ็ดหยังลง แซ่บเลย แล้วสิเอิ้นน้องจุนมา ลูกหนูเช่จ้ะ <laughs> หนูเช่ โอ้ ตายแล้ว เอิ้นอิหยังเนาะ ภาษาไทยก็ได้ คือลูกสมองไหม ลูกคือสมองไหมล่ะ ตายแตก แซ่บ สิบีบให้เบิ่งอันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิบีบให้เบิ่งเด้อ <laughs> แต่น้องจุนครับ อยู่ไหนลูก ว่ามันคือสมองเพิ่นนั่นแหละ ขออนุญาตเด้อค่ะเนาะ หกคัก แกะให้เบิ่ง โอ้ย หมุนอุ้ยปุย <laughs> เอาใหม่เอา บีบแฮงโพดอาจารย์ สุขภาพบ่ค่อยดี <coughs> แต่ว่าเป็นหยัง กรดไหลย้อนหรือกรดไหลหยัง ชีวิตก็เลยบ่สดชื่นเนาะค่ะ เวลาเฮาป่วยเฮาหยังนี่มันบ่ค่อยสิสดชื่นปานใดในชีวิต แต่ก็อยู่ไปเนาะจ้ะ อยู่ไปเรื่อยๆ เนาะ ก็สิเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ มันเป็นแล้วเฮาก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ <laughs> บ่ว่าสิเป็นโรคหยังก็ซ่าง อดเอาค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ย คือสมองเนาะค่ะเนาะ แกะให้เบิ่งหน่อย ใส่ไปทางนี้ ไปไกลมันจะ โอ้ย ไกลบ่ค่ะ ไกลอยู่ไส ไกลอยู่นี่บ่ ชัดบ่ล่ะ บ่ชัดปานใดจ้ะ บ่แม่นตาเจ้าของบ่ชัด ตาก็บ่ดีเด้อค่ะ แนมก็บ่เห็นหยัง ผสมผสานกันเข้าไป ไปแย่ม แซ่บ อันนี้ก็ซ้ำ เดี๋ยวก็สิพาไปตัดหญ้าเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปตัดหญ้านำกันเนาะ